thaithai Mouth to Mouth
thaithai Mouth to Mouth ครับช่วงนี้นะครับมีเรื่องราวนะฮะความน่ายินดีนะฮะมาเล่ากันนะฮะแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆย้ำช่องทางกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเบอร์โทรขึ้นหน้าจอเลย ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ยังโทรกันเข้ามาได้นะครับขอเพลงกันได้ในทุกๆช่องทางเลยนะครับอ่ะเอาละวันนี้ครับเรื่องราว Mouth to Mouth ของเรานะฮะเป็นข่าวของคู่รักมาราธอน ทั้งทั้งรักแบบยาวนานพร้อมทั้งวิ่งมาราธอนกันด้วยนะคุณเออกับพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วก็อย่างสาวก้อยรัชวินนั่นเองนะครับเมื่อก่อนหน้าตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์เป็นอีกหนึ่งวันครับคุณที่ผู้หญิงในหลายๆคนในเมืองไทยเนี่ยต้องแบบว่าโศกเศร้าเสียใจนะฮะ <laughs> ต่างอิจฉากันไปตามๆกันอะไรอย่างนี้นะครับกับการเซอร์ไพรส์ของพี่ตูนนะครับขอสาวก้อยแต่งงานนั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนื่องจากติดพิษพิษโควิด สิบเก้า นี่แหละโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะทำให้ทั้งคู่ต้องเลื่อนงานแต่งจากเดิมนะฮะวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยออกไปนะฮะล่าสุดมีข่าวมาอัปเดตกันจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ ก้อยรัชวินเผยฤกษ์แต่งตูนบอดี้สแลมนะฮะได้ฤกษ์แล้วเรียบร้อยนะฮะกับการแต่งงานนะฮะกำหนดวันแล้วเรียบร้อยนะครับหลังเพจ Rachawin Family นะฮะได้โพสต์ฤกษ์แต่งงานก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ดเนี่ยเดือนสิบเอ็ดก็คือพฤศจิกายนนะฮะปีนี้เลย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะขณะที่สาวก้อยรัชวินเนี่ยก็โพสต์ความในใจผ่านทางแฟนเพจนะครับหลังได้ฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยเรียกได้ว่าเป็นความหวานความสุขนะฮะของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่มีต่อคนรักเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งสาวก้อยก็ยังเผยความรู้สึกอีกว่าก้อยจะเป็นแม่และเป็นภรรยาที่ดีที่สุดให้กับเขาเขาก็คือพี่ตูนนั่นแหละนะฮะพี่ตูนเขาบอกก้อยว่าไม่อยากให้ก้อยทำงานเขาอยากให้ก้อยเลี้ยงลูกดูแลบ้านดูแลเขานะฮะสำหรับก้อยก็คือแน่นอนอันนั้นก้อยต้องทำอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแต่สุดท้ายแล้วก้อยก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยคนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะก้อยก็อยากจะทำงานอยากจะดูแลเขานะฮะแล้วก็ไม่อยากรบกวนเขาในทุกๆเรื่องนะฮะอะไรที่เราสามารถทำด้วยตัวเองได้นะฮะอะไรที่สามารถดูแลโดยที่แบบเราช่วยกันไปแบ่งเบาภาระกันไปอะไรอย่างนี้นะฮะจะได้พี่ตูนเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำงานหนักอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็ว่ากันไปในความเป็นแม่นะฮะอันนั้นก็ต้องทำอยู่แล้วนะฮะมันคือหน้าที่ของมนุษย์แม่แต่คู่ชีวิตสามีภรรยาไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำงานไปนะฮะให้แบบให้ฉันอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะก้อยก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยคนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นความในใจของอคุณก้อยรัชวินที่มีต่อพี่ตูนบอดี้สแลมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ น่ายินดีนะครับสำหรับ สอง คน สอง คน หนึ่ง คู่เนี่ยนะฮะที่รักกันมายาวนานมากๆยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับนะฮะใกล้วันแต่งงานก็ขอให้มีแบบว่าเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าถึงวันวิวาห์แล้วเราจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะ
thaithai Mouth to Mouth